ถึงเวลาที่จะต้องทบทวนเด็กๆนิดหนึ่ง นะไปดูในสไลด์ แสดงว่าเด็กๆของคุณครูเนี่ยเก่งทุกคนเลยเอาลองนะ10 ข้อ ใช้เวลา10 นาที <laughs> มือเปื้อนดาบ พูดแล้วก็ผิด เขาเรียกว่าดาบเปื้อนเลือด ในสมัยโบราณดาบเปื้อนเลือดไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องแลกกันด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิตใช่ไหมสมัยนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ นะไม่ได้อันนั้นมันเป็นประวัติศาสตร์อ้าวลองดู10 ข้อ เดี๋ยวคุณครูอ่านเองเด็กๆเขียนเฉพาะ คำตอบลงไปกขคงนะคะข้อใดไม่ใช่พระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขอสร้างทำนบเพื่อกักเก็บน้ำขอให้ราษฎรค้าขายได้อย่างเสรี งอใช้หลักสมบูรณาญาสิทธิราชมาใช้ในการปกครอง อ้าวง่ายมากใช่ไหม ใครตอบไม่ได้ใครตอบไม่ได้ให้ไปอยู่ใน ตู้ <laughs> ในตู้ ต่อไปข้อ2อย่างเร็ว ข้อใดเป็นวีรกรรมที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ฟังด้วยนะข้อใดเป็นวีรกรรมที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก็รบชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอดขอสร้างความสัมพันธ์กับล้านนาขอปกครองบ้านเมืองอย่างสงบสุข งอครอบครองอาณาจักรมอญได้ ตอบแล้ว ต่อไปข้อ3ข้อใดเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญด้านเศรษฐกิจนะของพ่อขุนรามคำแหง มีพระราชกรณียกิจเยอะแต่ว่าด้านเศรษฐกิจนี่คือก็ ทรงปกครองแบบพ่อปกครองลูกขอทรงให้สร้างพระแท่นมนังคศิลา ขอทรงยกเว้นการเก็บภาษี เก็บจังกอบนะคะงอทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทย เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ทั้งสิ้นแต่อะไรเป็นด้านเศรษฐกิจ วันนี้ถ้าแทนจันผิดหนึ่งข้อครูจะให้กวาดห้อง1 วัน เพราะว่าแทนจันนี้ถ้าทางจะคุยวันนี้ ต่อไป ข้อ 4พ่อขุนศรีอินทราทิตย์อยู่ในราชวงศ์ใด พระองค์แรก เป็นต้นราชวงศ์เลยก็ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ขอราชวงศ์พระร่วง คอราชวงศ์สุโขทัยงอราชวงศ์อู่ทอง อย่างในหลวงรัชกาลที่9น่ะอยู่ในราชวงศ์จักรีใช่ไหมคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ล่ะ ต่อไป อย่าคิดนาน ต่อไปข้อที่5ง่ายๆพระมหากษัตริย์พระองค์ใดสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกพ่อขุนบานเมืองขอพ่อขุนศรีอินทราทิตย์คอพระมหาธรรมราชาที่1งอพ่อขุนรามคำแหงมหาราช5 นาที5 ข้อแล้ว เก่งมาก ได้หรือยัง ได้แล้วต่อไปข้อ 6ง่ายๆเองคุณครูสอนทุกอย่างข้อใดเป็นหลักธรรมที่พระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยทรงใช้ในการปกครองอาณาจักร หลักธรรมก จักรวรรดิวัตร ขอคารวะธรรมคอทศพิธราชธรรมงอพรหมวิหารธรรม ไม่เคยได้ยินสักธรรมหนึ่ง ต่อไปข้อที่ 7ง่ายอีกแล้วแหละพระมหากษัตริย์พระองค์ใดที่ทรงปกครองสุโขทัยแบบธรรมราชา พระมหากษัตริย์พระองค์ใดที่ทรงปกครองสุโขทัยแบบธรรมราชา คุณครูบอกแล้วไงถ้าผิดเนี่ยให้ไปอยู่ในตู้ เสื้อผ้า ในตู้เย็น ให้ไปอยู่ในตู้เย็น ต่อไปข้อที่ 8พระมหาธรรมราชาที่ 1ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องอะไร มีขุนช้างขุนแผนไตรภูมิพระร่วงลิลิตพระลอรามเกียรติ์ เลือกก็เขียนลงไปรามเกียรติ์นะ ฮะ เปล่าเพื่อนบอกว่าตอบรามเกียรติ์คุณครูว่าตอบรามเกียรติ์ก็เลือกลงไป ไตรภูมิพระร่วงมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร กศาสนาขอเศรษฐกิจคการปกครองงพระราชประวัติ ไม่ต้องปรึกษา ต่อไปข้อ 10การศึกษาประวัติบุคคลสำคัญเพื่อประโยชน์ในด้านใดมากที่สุด การศึกษาประวัติบุคคลสำคัญเพื่อประโยชน์ด้านใดมากที่สุดกเพื่อทราบถึงประวัติส่วนบุคคลขอเพื่อให้มีความรู้เพิ่มขึ้น คอเพื่อให้ทราบนิสัยส่วนตัว งอเพื่อนำมาใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เปลี่ยนสมุด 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 เปลี่ยนสมุดคนที่อยู่ข้างหน้า เขียนชื่อผู้ตรวจ เอาเริ่ม เดี๋ยวจะเรียกตอบทีละคน มีเวลา อันที่หนึ่งข้อใดไม่ใช่พระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ข้อนี้ตอบข้ออะไรคะ งองูข้อหนึ่งงองู ส่วน3ข้อข้างบนประดิษฐ์อักษรไทยสร้างทำนบแล้วก็ค้าขายเสรีใช่เป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญ นะ การปกครองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงใช้พ่อแบบพ่อปกครองลูกต่อไปข้อที่สอง วีรกรรมที่สำคัญของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชคืออะไร กอไก่รบชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอด นักเรียนต้องฟังคำตอบของคุณครูด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นคุณครูจะไม่เฉลย ครูจะไม่พูดต้องฟังคำตอบต่อไปข้อที่สาม ข้อไหนเป็นพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจ ด้านเศรษฐกิจ ข้อนี้คืออะไร ยกเว้นการเก็บภาษีส่วน3ข้อนั้นเป็นพระราชกรณียกิจของท่านใช่ไหม ใช่แต่เป็นด้านอื่นไม่ใช่ด้านเศรษฐกิจนะคะต่อไปข้อที่4พ่อขุนศรีอินทราทิตย์อยู่ในราชวงศ์ พระร่วงจำไว้นะคะ ราชวงศ์พระร่วงขอไข่ต่อไปข้อที่5กษัตริย์ที่สถาปนากรุงสุโขทัยคือ ตอบพร้อมกันข้อนี้ตอบข้อ ยังมีคอควายอีกเหรอ ขอไข่ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ไม่น่าผิดเลยข้อนี้ใครผิดเนี่ยเข้าตู้เย็นได้ต่อไปข้อที่6ข้อนี้หลักธรรมที่ใช้ในการปกครอง เขาเรียกว่า ทศพิธราชธรรมให้เขียนไปแล้วด้วยว่ามีอะไรบ้าง ใช่ไหมเอ่ย ทศพิธราชธรรมต่อไปข้อที่7พระมหากษัตริย์พระองค์ใดที่ทรงปกครองสุโขทัยแบบธรรมราชา ก็คือตั้งแต่สมัยของพระมหาธรรมราชาที่ 1ก่อนหน้านั้นที่เห็นข้างบนนี้ปกครองแบบพ่อปกครองลูก เริ่มจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนบานเมืองพญาเลอไทยแล้วก็พญาง่วนำถม ต่อไปข้อที่8วรรณคดีสมัยสุโขทัย พระมหาธรรมราชาทรงพระราชนิพนธ์คือข้อ ขอไข่ไตรภูมิพระร่วง ตั้งแต่สอนมาก็พูดเรื่องเดียวนี้แหละคือเรื่องอะไรคะ ไตรภูมิพระร่วง ต่อไปข้อที่9เนื้อหาไตรภูมิพระร่วงเกี่ยวกับ นรกสวรรค์อะไรพวกนี้มันเกี่ยวกับอะไรล่ะ ศาสนา อีกหนึ่งข้อ ศึกษาประวัติบุคคลสำคัญเพื่ออะไร เพื่ออะไรสูงสุดมากสุด ใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เอาไหนใครได้10มีลักษิตา1คน9 2คน8 8ไม่มี7 7มีอีก2คนใครได้ต่ำกว่า7ยกมือที่เหลือทั้งหมดเลย ที่ได้ต่ำกว่า7ก็ไปเข้าตู้เย็นได้ นะต้องไปอ่านหนังสือให้มันเยอะๆหน่อยเพราะว่าเนื้อหาเด็กๆต้องพยายามอ่านนะคะ อ้าวเดี๋ยวเก็บคะแนนให้คุณครูด้วยนะคะเอาละวันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ เอามาห้องนี้